เรามาดูในข้อนี้ครับลบ40มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ30ลบ 20y นะครับพอเราเห็น อสมการในข้อนี้แล้วเนี่ย ดูสิครับว่า มี y กับตัวที่เป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการย้าย30เนี่ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก่อนนะ30เนี่ยมีค่าเป็นบวกเห็นไหมครับพอเราย้ายไปฝั่งนู้นนะเครื่องหมายก็จะเป็นตรงกันข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นลบเท่าไหร่นะครับ ลบ30เพราะฉะนั้นตอนนี้เราดูเลยครับว่าเราได้ค่าอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ30ลบ30กับลบ40ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ลบ70นะอันนี้ก็คือเอามารวมกันนะครับมีค่าน้อยกว่าเท่ากับลบ 20y นะครับทำทีละขั้น นะ ตอนนี้มาดูว่าเราต้องทำอะไรต่อลบ20ตอนนี้นะครับคูณอยู่กับอะไรครับ คูณอยู่กับ y ใช่ไหมครับตำแหน่งนี้ก็คือคูณอยู่กับ y เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการให้ลบ20เนี่ยหมดไปเพราะฉะนั้นเราย้ายทั้งลบ20ตัวนี้เลยนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับจากคูณอยู่ก็กลายเป็นเอาลบ20ไปหาร70นะดูให้ดีนะครับ พอเราย้ายจากคูณมากลายเป็นหารเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็สามารถทำไมครับ นำมาหารกันได้แล้วนะ0ตัด0ไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นลบเครื่องหมายลบนะกับเครื่องหมายลบหารกันก็กลายเป็นเครื่องหมายเลยครับ จะได้เป็นเครื่องหมายบวกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้7ส่วน2นะครับมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ y นะ มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ y ได้เป็นคำตอบของข้อนี้แหละ นะครับเดี๋ยวเรามาวาดรูปกันเรามาดูครับ7ส่วน2มีค่าเท่าไหร่นะครับ7ส่วน2นี่มีค่านะเท่ากับ 3.5 นะ แสดงว่า y เนี่ยต้องมีค่าทำไมครับ มีค่ามากกว่า 3.5 นะ มีค่ามากกว่า 3.5 เพราะฉะนั้นเมื่อมันมาอยู่บนเส้นนี้แล้วเนี่ยก็คือจากจุด 3.5 เนี่ยไปทางทิศที่มากกว่า นะไปทางทิศที่มากกว่าเมื่อเราเขียนรูปแล้วก็จะได้อย่างนี้ครับ ดังนั้นเราจะได้อย่างนี้ครับ เราเลือกจุดที่ 3.5 นี่ครับ และค่า y เนี่ยมีค่ามากกว่าจุดนี้นะต้องคิดอย่างนี้ ก็คือเรื่องแต่ 3.5 ขึ้นไปทั้งหมด นะครับไปจนถึง infinite นะครับ โอเคนะครับ